ค่ะ ก็ฝากอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นคลิปสั้นเล่าเรื่องนะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะก็ค่ำคืนนี้นะคะ ก็ฝากอีกหนึ่งผลงานนะคะกับหนุ่มจัมโบ้แรมโบ้ของเราวันนี้นะคะก็ เก็บงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถอีแตน6ล้อดัมตัวนี้เป็นรุ่นกลางนะคะเป็นดัม4ตันนะคะ เป็นตัวท็อปเบรกลมพวงมาลัย power นะคะ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราจะตามเก็บภาพให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โครงสร้างแน่นงามเชื่อมเนียนๆนะคะ รถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดยฝีมือคนไทยใช้งานเกินคุ้มลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ ค่ำคืนนี้ก็มาทักทายกัน ก็ฝากอีกหนึ่งผลงานเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะคันนี้เป็นเพลาท้ายคันหน้าของอีซูซุ110นะคะ เป็นคัสซี6นิ้วค่ะ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะขอย้ำนะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ชื่อนี้ผลงานนี้เป็นพี่อนันต์ถนอมพลกลางนะคะเป็นผู้ควบคุมงานนะคะการผลิต แต่ละ คันแต่ละขั้นตอนนะคะก็ ใช้ประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะนำมาพัฒนาแล้วก็ผลิตให้กับรถของลูกค้าเราแต่ละรุ่นแต่ละคันนะคะไม่ว่าจะโปรเจกต์งานของท่านจะออกมาเป็นในลักษณะรูปงานแบบไหนนะคะเราก็มีทีมช่างนะคะที่ มีประสบการณ์นะคะคอย ผลิตรถรอท่านนะคะ ก็วันนี้เล็กนะคะสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 089-2411962 นะคะ เบอร์นี้เล็กนะคะจะคอยรับสายอยู่นะคะ โอเคค่ะผลงานนี้มาทักทายกัน ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นเครื่องของยันมานะคะ เทสระบบเบรก ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ